สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าว วันนี้กินกับอะไรคะ อุ้ย ฮ้อน เบิ่ง ควันขึ้น ฟับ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  ร้อนๆ นะคะ ข้าวเหนียวเพิ่งนึ่งมาใหม่ๆ พี่น้อง กินกับหยัง อันนี้ เป็ดอบลมร้อนนะคะ หมักเองพี่น้อง เป็ด หมักแล้วก็ขั้นตอนในการทำ ข่อยบ่ได้ถ่ายทำให้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจุกจิก <laughs> เป็ดนี่ทำยังไงคะ บ่ามันพี่น้อง แล้วก็ใส่กระเทียม หมักกระเทียมนะพี่น้อง ใส่เกลือ แล้วก็เอาไปเวฟ ถ้าผู้ใดมีพริกไทย มีพริกไทยหรือพริกแกงพี่น้อง เอาคลุกเข้ากัน มันก็จะเผ็ดๆ ลงโต เพราะว่าอันนี้ใส่แล้วเกลือ แล้วก็เวฟเลย มันก็โอนะ พี่น้อง หนังเป็ดมันก็จะมันๆ นะเนาะพี่น้อง เป็ด มันเป็นไก่เลยพี่น้อง มันเป็นเป็ด นี่ก็ผักชะยาค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างเด้อ มื้อนี้สายแล้ว 9 โมง 22 นาที แบบว่าหิว <laughs> มื้อใดนางบ่เม้ามอย นางหิว ไม่ค่อยเม้ามอยนะเนี่ย หนังเป็ดพี่น้อง ไม่ใช้น้ำมันทอดนะคะ เราอบด้วยลมร้อน อ่ะ หนึ่งคำ เนี่ย แซ่บอย่าบอกใคร แซ่บจุง เข้ากันมากเลย คิดถึงเพื่อนนะคะ ถึงอัดคลิปมาหาค่ะ สามารถทักทายกันพี่น้อง เบิ่ง มันกรอบมากพี่น้อง ใครมาเห็นคลิปก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดหัวใจให้เป็นกำลังใจด้วยค่ะ รักเพื่อนนะคะ เลิฟๆ บ๊ายบาย